ขณะนี้เวลา 11:50 น.น้องมาลีก็นอน น้องหมีก็นอน ชีต้าจ่อยก็นอน แคตตี้ก็นอนหลับ กูชชี่ก็นอนหลับ ก๋วยจั๊บก็นอนหลับ จักกะแหล่นก็นอน ปานิน คุณปานินก็นอน นอนอ้วน ได้ยินว่าคนพูดถึงนินทาก็ตื่นขึ้นมามองหน้า แล้วก็นอนต่อ นี่แมวหรือหมีตัวเบ้อเร่อเบ้อเท่อ คนสวยโกโกวาก็นอน น้องมาลิก็นอน <laughs> มีแต่คนนอน มาถึงตรงนี้ น้องช็อปก็นอน นอน นอนชมวิวเฉยๆ แต่ไม่หลับ ก็นอน อากาศดี ชานมก็นอน แมวบ้านนี้ไม่มีอะไรทำ ก็นอน ใครอยู่นี่ ก๋วยเจ๋งก็นอน แต่ไม่หลับ จะให้ทำอะไร วันๆ ไม่ต้องทำอะไร กินแล้วก็นอน แล้วก็นั่งชมวิว ก็นั่งมองอะไรไป นอนไป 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 อ้าวนอนไป นอนไป นอนไปนะ เดี๋ยวเราจะไปหานอนมั่งแล้ว